สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอกันใน YouTube ช่องของเรานะครับ PopWerapol นะฮะวันนี้ใช้เป็นการรายงานแบบ report ต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาใช้มือถือแบบนี้เซลฟี่แล้วรายงาน เรื่องราวสำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยไม่ได้มาวิเคราะห์ แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟัง นะครับ เกี่ยวกับ เมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีดราม่าเกิดขึ้นบอลนี่มันก็ดราม่าได้ทุกวัน นะครับจริงๆวันเสาร์นี่ผมก็หงุดหงิดนะ ไอเรื่องเอเดสันคาวานี่ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรเลยนะครับไอเรื่องที่ล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้า แม้กระทั่งมีแฟนแมนยูไนเต็ดหลายคนนี่ก็โลเลนะฮะเข้ามาถามว่าสุดมันล้ำหรือเปล่าผมก็แบบใจเย็นๆสิครับหนักแน่นสิครับเมื่อมันถูกต้องแล้วคุณจะไปสนเสียงวิจารณ์จากโซเชียลมีเดียมันทำไมนะครับพอมาวันเสาร์เนี่ยโอ้โห จุดโทษไม่จุดโทษของเดียโก้โชต้าจังหวะแฮร์รี่เคนเอามือไปดันหลังเดียโก้ซินวา ยิงเข้าไปแล้วสุดท้ายไม่ได้ก็เถียงกัน2ฝั่ง นะครับสำหรับนักวิเคราะห์ที่ประเทศอังกฤษ รวมถึงสเปอร์เองเนี่ยก็หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็มีกระแสมุมมองจาก คนในทั้งเจมี่เรดแนปรวมถึงหลายๆคนนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็มองออกแหละครับว่าถ้าหากสเปอร์ ยังไม่ทำตามสัญญากับคอนเต้ในการให้เขาเสริมผู้เล่นเนี่ย <laughs> อย่าลืมนะครับคอนเต้เป็นคนที่เอาอะไรไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าจะแชมป์กับเชลซีแชมป์กับอินเตอร์สุดท้ายเขาทะเลาะเขาก็ออกนะครับเป็นคนที่ทะนงและหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองสุดๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันในช่องของเราPopWerapolครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะครับคืออันนี้มันเป็นสินค้าที่ดีแล้วอยากช่วยคุณผู้ชมด้วยนะครับก็คือใครที่อยากจะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษทำงาน เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับเป็นแคชเชียร์ หรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับลองมาขายของดูจริงๆเนี่ยคนขายของเนี่ยรวยทั้งนั้นนะครับคุณดูอย่างอามาโดเลยฮะเสี่ยเชนทนายนะครับจากที่เป็นนักร้องก็รวยอยู่แล้วนะครับตอนนี้เป็นเศรษฐีระดับพันล้านบ้านนี่เกือบ300ล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากมีรายได้เสริมนะครับทำงานออฟฟิศไป full time นี่แหละแล้วก็ขายของไปด้วยผมแนะนำธุรกิจใหม่ของเพื่อนผมก็คือ Organic Serum เซรั่มหน้าใสที่มันต้านวัยเนี่ยอย่างสมมติผมยิ้มนะเนี่ยมีตีนกานะแล้วคอยทาครีมมอยเจอไรเซอร์นะครับตอนนี้รับตัวแทนอยู่นะครับล่าสุดนี่คือตัวแทนมา คนที่8แล้วนะครับตั้งใจว่าอาจจะไม่เกิน30คนใครอยากมีรายได้เสริมนะครับขวดละ350ผมว่าขายไม่ยากนะครับ ใครอยากมาเป็นตัวแทนนะครับรับอีกไม่เกิน20กว่าคนก็คือรับ30คนตอนนี้มา8คนแล้ว เปิดทางการมา1อาทิตย์นะครับใครสนใจเป็นตัวแทนนะครับจำหน่ายขวดละ350บาทนะครับรับขั้นต่ำอยู่ที่10ขวด 3,500 ลงทุนแค่ 3,500 คุณอาจจะทำกำไร ระดับ 4-5,000 ได้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับบอกว่ามาจากPopWerapolก็ได้นะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับ คุยเรื่องอะไรก่อนดี คราวนี้ผมคงไม่พูดแล้วนะผมรำคาญนะฮะก็คือแบบ คุณไอ้เจ้าไบร์ทเนี่ยดูบอลกับผมวันที่ ชนะ 1-0 เนี่ยเขาไอ้เจ้าไบร์ทมันยังถามเลยพี่สรุป มันดู VAR ป่ะวะพี่ ผมย้ำนะครับในสนามเขาดูนะครับเหตุผลเพราะว่าตอนเวสต์แฮมมาบอลมาเขี่ยเนี่ย ผมได้ยินเสียงในโอลด์แทรฟฟอร์ดเฮ้ตอนแรกก็เงียบอยู่สักพักหนึ่งก็เฮ้คือเขาเช็คในสนามแล้วเขาก็เอามาให้ดูมัน onside เมื่อไม่ล้ำหน้าเนี่ยมันไม่ต้องใช้เวลานานในการเช็คเพราะมันจะหมดเวลาอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนหลังก็ตัดมาให้ดู เป็นสื่ออังกฤษตัดมาให้ดูคนก็บอกเอ้ยเอาไปตีเส้นทีหลังหรือเปล่า ผมก็หงุดหงิดแฟนแมนยูบางคนเนี่ยแล้วบอกเฮ้ยพี่สรุปมันล้ำหน้าป่ะวะพี่หรือว่าเราไปตีเส้นทีหลังอย่าโลเลสิครับหนักแน่นสิครับเวลาเราทำอะไรที่ถูกต้องเนี่ยคุณต้องยืนหยัดแล้วก็หนักแน่นนะฮะเรื่องคาวานี่ผมพูดแค่นี้ มาเมื่อคืนนี้ นะครับลูกเตียโก้โชต้าผมโดนด่าเต็มข้อในสปอร์ตคอร์เนอร์เลย แม้กระทั่งคุณนิน่าเองเนี่ยที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเธอก็บอกว่าลูกเตียโก้โชต้าเนี่ย มันไม่น่าได้มากกว่าได้ แต่ผมมองต่างผมมองว่าครั้งแรกที่ผมมอง จากภาพที่มันไม่ใช่ replay ผมคิดว่าจุดโทษแน่นอนแต่พอผมเห็น replay แน่นอนคนมันก็ต้องลังเลว่าเอ๊โชต้ามัน ครองบอลไม่ได้แล้วนะครับ กระแทกกับ บิซิเตไกวต้าจุดโทษไหมนะครับผมดู replay 2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งผมก็ยังมีความรู้สึกว่า มันอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินซึ่งถ้าผมเป็นผู้ตัดสินผมก็ให้ พอผมพูดคำนี้ไปโอ้โหผมโดนด่าเละเลยในสปอร์ตคอร์เนอร์ ว่ารู้ดีจริงๆมันไม่จุดโทษนะมันก็แล้วแต่มุมมองไงคือผมมอง เหมือนเควินเฟรนตรงที่มันเกิดการ contact ตึ้งกระแทกกันแม้ว่าโชต้า อาจจะมองเหล่ฮะแล้วก็ทิ้งตัวไปใส่เขา คือรูปแบบเนี้ยครับถ้าเรามองเป็นกลางนะครับโกเสียเปรียบอยู่แล้วครับมันอยู่ในกรอบที่มันใกล้ประตูมากมันมีโอกาสเป็นยิงประตูได้ตลอดเวลาซึ่งถามว่าถ้าหากบิสเตไกวต้าไม่ได้บังการบล็อกบางทีเราไม่ได้ไปชนเขาเข้ามาชนเราเราก็คือการขวางเหมือนกันนะครับ ถามว่าถ้าไม่ขวางเนี่ยโชต้าทันไหมโอ้โห speed ระดับนี้ทันแน่นอนนะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามันควรเป็นจุดโทษ60ไม่ควรเป็น40แล้วแต่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินซึ่งถ้าหากผมเป็นผู้ตัดสินผมก็ให้ผมดู VAR เสร็จผมก็ให้มันก็แล้วแต่มุมมองไง ถูกไหมครับอันนี้มันไม่ได้เอกฉันท์ขนาดนั้นน่ะถ้าคุณจะมองว่ามันไม่น่าได้ก็แล้วแต่ซึ่งมันก็มีมุมที่มันไม่น่าได้เหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้ผมมองว่าเดี๋ยวนี้พอมันเกิด contact แล้วยิ่งดู VAR เนี่ยมันให้ไม่แปลกเลย นะครับ ไปที่อีกประเด็นใหญ่ถึงดราม่าวันนี้3ดราม่าเลย แฮร์รี่เคนแกรี่เนวิลบอกว่าโหเอามือแตะหลังไอ้เตโก้ซินวาล้มไปแบบนั้นเนี่ยสเปอร์คงได้ประตูนะไม่แนะนำก่อนในเชลซีไม่ชนะแบบนี้หรอกนะครับ รอยคีนกับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสแบงค์บอกว่า แกรี่เนวิลมองผิดครับการแตะสกิดแบบนี้ในวัย37ปีเตโก้ซินวามีโอกาสทิ้งตัวล้มลงแล้วซึ่งมันคือการฟาวล์ครับฮัสแบงค์ก็บอกว่าเห็นด้วยกับรอยคีนว่า เพียงพอในการทิ้งตัวลงไป ซึ่งลูกนี้มันก็ไม่ได้ประตูมันเป็นจุดเปลี่ยนทันทีพอสเปอร์ไม่นำนะครับเชลซีก็ มาได้ประตูจากฮาคิมซีเยกซึ่งโอ้โหคอนเต้ก็แพ้3นัดติดเลยนะฮะคาราบาว2แล้วก็หมายความว่าเจอเชลซีนะครับแพ้3นัดติดแต่ว่าในลีกแพ้เกมแรก นะครับแพ้เชลซี เจ้าเยือนคาราบาวแล้วก็ในลีกโห ซึ่งเจมี่เลนาร์ดบอกเลยนะครับว่าดูจาก อารมณ์ของคอนเต้ถ้า หากคุณไม่เสริมให้เขาเนี่ย
Those interviews I thought after those games were very telling.
เขาไปแน่นะครับ
It's almost like
เขาไปแน่นอนนะครับ
he was a different animal after the cup games.
ได้แชมป์กับเชลซีทะเลาะกับบอร์ดบริหารอย่างโรมัน
I need my players, you've got to back me.
อับราโมวิช ออกไป
And I think the players respect that as well. Three players in specific who want to get in.
มีปัญหากับ อินเตอร์เรื่อง
They're talking about Traore as a right wing back.
การซื้อนักเตะจะขายนักเตะ เขาไป
They definitely need someone who's going to play there, which Ekitike and did well the other day.
เพราะ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับแดเนียลเลวีเนี่ย ไม่รู้ปากหวานก้นเปรี้ยวหรือเปล่านะครับเขาเคย
But they need to make sure that they can strengthen.
หลอกโปเชติโน่ มารอบแล้วคุณจำได้ไหมถ้าการเป็นแฟนส เปอร์เนี่ยนะครับโปเชติโน่คุมแล้วได้รองแชมป์รอบหนึ่ง
Jimmy, that they haven't actually beaten.
เข้าชิงก่อนนั้นเนี่ย ก่อนชิง UCL ก็คือชิงลีกครับ นะครับมันมีกระแสข่าวออกมาว่าบอร์ดสเปอร์บอกมันต้องมี trophy แล้วนะพอชทำไงให้มี trophy เนี่ย โปเชติโน่บอกง่ายนิดเดียวครับถ้าอยากได้แชมป์ลีกเอาแชมป์ลีกเลยนะพรีเมียร์ลีกเลยนะ คุณเอาเงินมาให้ผม200หรือ250ล้านปอนด์ผมจะเสกแชมป์ให้ดู นะครับแดเนียลเลวี่บอก yes เอาเลย เดี๋ยวเซ็นเช็คไป สัญญา พอชก็เซ็นปากกาจรดปากกาต่อสัญญาเพิ่มเข้าไปแต่เชื่อไหมครับพอหลังจากที่โปเชติโน่ต่อสัญญาไปครับ เขาไม่ได้เงินในการช้อปปิ้งเลยครับ จากที่ตอนแรกบอกว่าเท่าไหร่นะ200ใช่ไหม ไม่ได้แม้แต่100หรือว่า50หรือว่า25เลยนะครับศูนย์ครับ เลวี่บอกว่าเอาไว้ก่อนเหตุผลเพราะว่าเรากำลังสร้างสนามใหม่จากไวท์ฮาร์เลนเป็นสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมใหม่ ยังไม่มีเงิน โปเชติโน่มันทำปีนั้นไม่มีเงินนะครับพาเข้าชิง UCL ครับกับลิเวอร์พูลแล้วแพ้ 2-0 จากนั้นมาปีต่อมาพอมันไม่ได้แชมป์มันคล้ายๆโอเล่กับแมนยูครับ มันอีกก้าวเดียวไม่ได้ trophy ทีมก็เลยเป๋เลยแล้วก็โดนปลด เพราะฉะนั้นครับป๋าโจเจ้าของกับทางฝั่งของแดเนียลเลวินเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับซึ่งอันโตนิโอคอนเต้มันไม่สนใครนะครับ คุณรับปากเขาแล้วสุดท้ายในมกราคมนี้ไม่มีใช่ไหมครับผมว่าเขารอเพราะเขาเพิ่งมา แต่ถ้าหากมิถุนายนจนถึงสิงหาคมเนี่ยมาห่วยๆกากๆแบบ ตัวธรรมดาเนี่ยอยากได้อานามาเตาเล่ไม่ได้แล้วไปเอาตัวสำรองมาให้เขาอะไรแบบนี้ผมว่าเขาไปทันทีนะฮะเขาพร้อมที่จะไปทันทีแล้วมันมีทีมอื่นที่พร้อม สอยคอนเต้มาเป็นกุนซือเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแฟนสเปอร์ระวังไว้ให้ดีนะครับคุณต้องรวมตัวกันกดดันบอร์ดบริหารที่แมนยูทำจนเอสวูดเวิร์ดมาอยู่ไปได้นั่นแหละนะครับอ่ะประมาณนี้ดราม่า 3-4 หัวข้อทั้งคาวานี่เดียโก้โชต้า แฮร์รี่เคนแล้วก็ประเด็นเรื่องคอนเต้กับท็อตแนมฮอสเปอร์คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน ในเย็นวันจันทร์แล้วเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ใครยังไม่ดู TikTok นะฮะมีเรื่อง รู้จักวันนี้ได้พูดแมนยูน้อยใช่ไหมใน TikTok มีทำเรื่องแมนยูเมื่อเช้านี้ก็คือลังนิกบอกว่าแผนใหม่ตอนที่กองกลางแมนยูคือแผนอะไรรู้ไหมฮะ สามเหลี่ยมครับแต่เป็นสามเหลี่ยมกลับหัวเว้ย จะเป็นยังไงไปดูได้ใน TikTok ของป๊อปวีระพลครับ